รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คณะผู้บริหาร
นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการภาพจิตรกรรมฝาผนังประวัติศาสตร์แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ณ สวนราชานุสรณ์เทศบาลเมืองลพบุรี
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดเปิดนะ
ตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายสมชัย
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขอให้เด็ก ทุกคน
อินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี
ท่านอาจารย์ทุกคนที่มาเนี่ยเซ็นชื่อนะ
นายสันธนะบัวชาติ
เซ็นชื่อ
รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวมยุรา สุทธิพิบูล รักษาการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานเทศบาล พนักงานครู ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน โดยเทศบาลเมืองลพบุรี กำหนดและจัดโครงการประกวดภาพจิตรกรรมฝาผนังประวัติศาสตร์ แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณกำแพงรั้วราชานุสรณ์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลท่าหิน จังหวัดลพบุรี เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงทักษะด้านศิลปะจิตรกรรม ฝาผนัง ตลอดจนเพื่อให้เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมประกวดเขียนภาพระบายสีจิตรกรรมฝาผนัง กำแพงรั้วสวนราชานุสรณ์ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สอง วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี สาม โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ทั้งนี้ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ และในเวลาต่อมานายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี คณะครูนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะศึกษา โรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ร่วมกันลงสีแบบสตรีทอาร์ตบนพื้นถนน ซึ่งได้มีการร่างไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและสายตรวจจักรยานสถานีตำรวจภูธรท่าหินได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ซึ่งหลังจากที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับการวาดลวดลายลงพื้นที่บนถนนแบบสตรีทอาร์ตที่สี่แยกเส้งเฮง เมื่อมีการเผยแพร่ตามสื่อต่างๆ จนทำให้มีประชาชนมาถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก เทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินหน้าสานต่อยกระดับด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนนแบบสตรีทอาร์ต ที่แยกพระปรางแขกเป็นจุดที่สอง โดย เป็นการร่วมกันออกแบบระหว่างนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะศึกษาเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเน้นสีสันสวยงามและรูปแบบที่แปลกตาไม่ซ้ำกับบริเวณแยกเส้งเฮง และที่สำคัญในบริเวณนี้มีขนาดที่ใหญ่กว่าบริเวณแยกเส้งเฮงถึงสามเท่า โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินงานประมาณ สองถึงสาม วัน เชื่อว่าเมื่อแล้วเสร็จจะมีประชาชนมาถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก และจะเป็นอีกจุดที่ได้รับความสนใจจากประชาชน ไม่แพ้ที่สี่แยกเส้งเฮงสำหรับการดำเนินงานในครั้งนี้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนลพบุรี และเตรียมการรับเทศกาลท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ รวมทั้งยังเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทางหนึ่งอีกด้วยนะครับครับ
พี่บดี
วันนี้มาเยี่ยมจิตอาสา
ท่านนายกท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีแล้วก็คณะวันนี้ลูกๆจากเทศบาลสี่
ครับ ครับ
นะครับโรงเรียนเทศบาลซึ่งท่านนายกก็มีแนวคิดที่อยากจะจัดจุดแลนด์มาร์คให้นักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
หลังจากที่จำนวนลิงลดลงโดยทางเทศบาลนะฮะ
ครับ
ก็ทำให้บ้านเมืองสวยงามขึ้นนะครับ
อ๋อ
ในในส่วนหนึ่งในในส่วนของ พื้นที่ในส่วนของปลูกรามบ้านช่องเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอำพล อัครภากรกุล
ครับ
ท่านก็มีแนวคิดโดยสถาบันอาสมศิลป์เนี่ยกำลังออกแบบ จะให้สีบ้านเมือง
อ๋อ ครับ
เป็นอย่างไรโดยพี่น้องประชาชนเนี่ยจะลงมติกัน
ครับ อ๋อ
นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เดี๋ยววันนี้ท่านเลยก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
วันนี้มาให้กำลังใจลูกๆครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับครับ
บุรีนะคะ
เอาวันนี้ประธานประธานชุมชนนะเทศบาลเมืองลพบุรี
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจกับ
มาให้กำลังใจน้องๆที่กำลังวาดภาพอยู่นะคะ
ที่ อ๋อ พอจะทราบบ้างไหมว่ามีกี่หน่วยงานที่มาช่วย
อ่ามีเทศบาลเมืองค่ะ
วาดภาพ
แล้วก็โรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะนำโดยท่านนายกจำเริญสละชีพค่ะ
อ่า อ่า ครับแล้วเห็นมีนักศึกษาด้วยนะนักเรียน
มี
ก็มีค่ะ
นักศึกษา
มีมีมาร่วมด้วยค่ะ
มีเอ่อมหาวิทยาลัยอะไรบ้างครับ
อ่าราชภัฏเทพสตรีนะคะแล้วก็
พิบูลราชภัฏแล้วก็เทศบาลสี่ ทอสี่นะเนาะอ๋อของเทศบาลเนาะ
ค่ะทสี่ค่ะ เราอ่าเทศเทศบาลเมืองลพบุรีก็คือทสี่นะคะ
เป็น
ราชภัฏเทศสตรีอ่าพิบูลวิทยาลัย
ครับแล้วโครงการนี้ คุณเห็นเป็นยังไงบ้างครับความคิดเห็น
ก็ดีค่ะทำให้ลพบุรีของเรามีสีสัน
อ๋อเป็นเป็นการเพิ่มแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกหนึ่งแห่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะ
เนาะ
ลพบุรีเราซบเซามามาเยอะแล้วตอนนี้ก็ท่านนายกก็
นะฮะ
ทำให้มีสีสันเพิ่มมาก
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน